เกมการขายที่คุณต้องรู้ สถานการณ์ปัจจุบันของคุณไม่ได้เป็นตัวกำหนดว่าคุณจะเป็นอย่างไร แต่มันเป็นเพียงตัวกำหนดว่าคุณจะเริ่มต้นที่ใดต่างหาก อาชีพทุกอาชีพล้วนมีคุณค่าในตัวเอง แต่อาชีพที่ทำให้คุณร่ำรวยประสบความสำเร็จอย่างมหาศาลคืออาชีพการขายค่ะ การที่คุณขายได้ไม่ได้หมายความว่าคุณขายเป็น และในปัจจุบันนี้มีคนขายมากกว่าคนซื้อด้วยซ้ำ คำถามคือ คุณจะทำยังไงคุณถึงจะขายได้ คุณก็จะต้องเรียนรู้วิธีการขาย ทักษะการขาย กลยุทธ์การขายถูกต้องไหมคะ ถ้าคนที่เขาประสบความสำเร็จจากการขายจนได้เงินมหาศาลเนี่ย แล้วคุณทำตามแบบเดียวกับคนที่เขาประสบความสำเร็จ คุณจะได้ผลลัพธ์แบบเดียวกับเขาค่ะ มันไม่ใช่เรื่องของปาฏิหาริย์ มันไม่ใช่เรื่องของโชคลาภ มันเป็นเรื่องของกฎแห่งเหตุและผล คุณจงทำตามกฎ กฎข้อแรกคือ ไม่มีอำนาจไม่ขายค่ะ การที่คุณไปขายของกับคนที่ไม่มีอำนาจในการตัดสินใจซื้อ คุณจะได้คำตอบกลับมาว่าขอคิดดูก่อน จริงไหมคะ 2 กฎข้อที่ 2 ไม่มีเงินไม่ขาย การที่คุณไปขายของกับคนที่เขาไม่มีเงิน หรือเขากำลังเกิดสถานการณ์ต่างๆในครอบครัวของเขา คุณไม่มีวันขายของได้ แม้ว่าสินค้าของคุณน่ะมันจะดีเลิศประเสริฐศรีขนาดไหน คุณก็ไม่สามารถขายของได้ค่ะ นี่เป็นกฎเกมแห่งการขาย คุณจงทำตามกฎ แล้วคุณจะร่ำรวยประสบความสำเร็จแน่นอน ครูดานิการันตีค่ะ เพราะมันเป็นกฎแห่งเหตุและผล